สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเจอกันในรายวิชาอะไรลูกช่วงบ่าย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะทานข้าวกันอิ่มไหมเมื่อตอนเที่ยง อิ่มแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้นะคะครูหวายจะสอนเรื่องการจำแนกประเภทนะคะ แบบฝึกจะอยู่ในหน้าที่ 16 เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกนะคะ คุณครูขออธิบายเกี่ยวกับการจำแนกประเภทนะคะ ให้เด็กๆได้รับฟังกันก่อนเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ คุณครูยกตัวอย่างดินสอและก็สีนะคะ ถ้าคุณครูบอกว่าไหนนักเรียนลองจำแนกประเภทสิคะ ลองแยกเก็บสิรู้จะเก็บยังไง ถ้าเกิดครูบอกว่าเอาให้นักเรียนเก็บดินสอและสี หนูจะมีวิธีการเก็บยังไงคะ หนูเอามารวมกันไหมคะ ดินสอเราใช้ทำอะไรล่ะ ดินสอเราใช้สำหรับการเขียนจำไว้นะ ดินสอเราใช้ไว้สำหรับการเขียนนะคะ ส่วนสีนักเรียนใช้ไว้ทำอะไรลูกใช้ไว้ระบายนะคะ ถ้านักเรียนจะแยกนักเรียนแยกยังไง ดินสอเราก็ใส่กล่องดินสอนะคะ ส่วนสีเราก็แยกแค่สี เราจะเอามาปนกันไหมคะลูก ไม่ปนกันถูกต้องค่ะ ถ้าเราเอามาปนกัน มันจะทำให้เรายุ่งยากไหมคะ เวลาที่เราจะหยิบอุปกรณ์มาใช้ มันไม่สะดวกใช่ไหมคะนะคะ การจำแนกประเภทนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูหวายจะมีคลิปตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆได้รับชมกันเลยค่ะ ซึ่งนะคะเมื่อเด็กๆได้รับชมคลิปเสร็จแล้วนะคะ หนูๆก็มาทำแบบฝึกกันในหน้าที่ 16 นะคะ ในหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์เลยค่ะ แค่หน้าเดียวนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะครูขอฝากไว้นะคะครูขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้หนูๆและก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ในช่วงโควิดนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะหมดไปนะคะ ลูกก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูไหวก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสู้ๆนะสู้ๆนะคะเด็กๆ คุณครูไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูออฟแคทริยานะคะ เอ๊ะอยู่ที่บ้านเนี่ยมีใครช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านกันบ้างไหมคะ มีใครล้างจานไหมเอ่ย ยกมือขึ้น ถูบ้านล่ะคะ กวาดบ้านล่ะ แล้วมีใครเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บเสื้อผ้าเข้าตู้กันไหมคะ คุณครูออฟก็เก็บเสื้อผ้าเข้าตู้เหมือนกันค่ะ เอ๊ะ เด็กๆได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เสียงเหมือนคนเคาะประตูเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูออฟไปดูก่อนนะคะว่ามีใครมา อุ๊ยแขกรับเชิญของคุณครูออฟมาแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยเขาอยากจะเจอเด็กๆมากเลย ขอเสียงปรบมือต้อนรับทอดหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ทอดดีใจมากเลยที่ได้มาพบกับเพื่อนๆทอดมีเรื่องจะมาขอความช่วยเหลือจากทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะทอด
คือว่าทอดหาเสื้อไม่เจอนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรนะคะทอดเดี๋ยวพวกเราเนี่ยช่วยกันตามหาเอง
งั้น ทอดขอพาทุกคนไปที่ห้องของทอดนะครับ
ดีเลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปที่ห้องของทอดพร้อมๆกันเลยนะคะ
ไปกัน
ไปค่ะ
เลย
โอ้โห ทอดอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ เขินจังเลยอะ <laughs> พอดีว่ายังไม่ได้เก็บห้องเลยอะครับ
เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเจออะไรในห้องของทอดบ้าง
มีใครเห็นเสื้อสีฟ้าที่มีปกสีน้ำเงินบ้างครับ
เด็กๆช่วยทอดตามหาหน่อยได้ไหมคะว่าเสื้อสีฟ้าปกสีน้ำเงินอยู่ที่ไหน ใครหาเจอบ้างแล้วเอ่ย ใครที่ยังหาไม่เจอลองสังเกตใหม่ดีๆนะคะ ใครเจอแล้วขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากเลยเสื้อสีฟ้าปกสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ไง
เย้ ดีใจจัง เฮ้ แล้วมีใครเห็นกางเกงขาสั้นสีแดงบ้างไหมครับ
คราวนี้ช่วยทอตามหากางเกงขาสั้นสีแดงหน่อยได้ไหมคะ อยู่ตรงไหน ใครเจอบ้างแล้วคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากเลย กางเกงขาสั้นสีแดงอยู่ตรงนี้นั่นเอ
เย้
ง
ขอบคุณมากครับโหยทอดหาตั้งนานนะทำไมไม่เจอนะ
เด็กๆคิดว่าทำไมทอดถึงหาเสื้อผ้าไม่เจอคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีเสื้อผ้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะกองอยู่ในห้องของทอดนั่นเองเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีคะให้หาเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้น นี่ช่วยกันคิดสิคะ คุณครูออฟมีเกมทายคำมาให้เด็กๆเล่นกันค่ะมีใครรู้จักคำคำนี้บ้างเอ่ย อ่านว่าอะไรคะ งั้นเรามาอ่านพร้อมๆกันดีไหมคะ คำคำนี้อ่านว่าการจำแนก เก่งมากเลยค่ะอีกคำหนึ่งค่ะ คำคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ประเภท สองคำนี้รวมกันเป็นการจำแนกประเภท เก่งมากเลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำคำนี้กันค่ะการจำแนกประเภท แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำคำนี้กันนะคะคุณครูอยากทราบจังเลยว่ามีใครที่รู้จักไหมคะว่าการจำแนกประเภทเนี่ยหมายถึงอะไร แล้วเราจะจำแนกประเภทเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ ลองช่วยกันคิดสิคะ แล้วการจำแนกประเภทมีประโยชน์ยังไงคะ แล้วถ้าเราไม่มีการจำแนกประเภทเนี่ย จะเป็นยังไงคะ ตอนนี้นะคะให้เด็กๆเก็บคำตอบเอาไว้ในใจก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องการจำแนกประเภทด้วยกันเลย เสียงข้อความของคุณกรอบขึ้นมาค่ะ ขออนุญาตอ่านข้อความจากเพื่อนของเราหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆอยากฝึกอ่านเองค่ะ สามารถที่จะกดพักหรือว่า pause นะคะ เพื่อฝึกอ่านเองได้ค่ะ จากนั้นเมื่ออ่านจบแล้วก็กด play หรือว่าเล่นต่อได้เลยค่ะ งั้นเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ดีครับดีครับ
ในวันหยุด ฉันช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน โดยเริ่มจากการจำแนกประเภท ซึ่งเป็นการจัดสิ่งของต่างๆออกเป็นกลุ่ม ตามความเหมือนหรือความแตกต่างกัน โดยให้สิ่งที่มีลักษณะเหมือนกันอยู่กลุ่มเดียวกัน หรือให้สิ่งที่มีลักษณะแตกต่างกันอยู่คนละกลุ่มกัน
โอ้โห เก่งจังเลย ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วย
เขาเริ่มจากการจำแนกประเภทใช่ไหมคะ ทำยังไงนะคะเด็กๆ ทอสล่ะคะ คิดว่ายังไง
เขาจัดสิ่งของออกเป็นกลุ่มๆครับ อะไรที่เหมือนกันก็เอามาอยู่ด้วยกัน อะไรที่ไม่เหมือนกันก็อยู่คนละกลุ่มกัน
เก่งมากเลยค่ะ งั้นเราไปอ่านต่อกันนะคะ ฉันจำแนกเสื้อผ้าออกเป็น2กลุ่มตามลักษณะการใช้งาน ได้แก่ กลุ่มเสื้อและกลุ่มกางเกง การจำแนกประเภทและจัดสิ่งของให้เป็นกลุ่มมีประโยชน์ เพราะทำให้หยิบก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา
โอ้โห เพื่อนๆเก่งมากเลย ปรบมือให้เลยครับ
ปรบมือให้เด็กๆและก็ทอดด้วยค่ะ อ่านตามเก่งมากเลยนะคะ จากเรื่องที่อ่านไปเนี่ย เขาจำแนกเสื้อผ้ายังไงคะเด็กๆ เขาจำแนกเสื้อผ้าตามลักษณะการใช้งานใช่ไหมคะ เป็นกลุ่มเสื้อและกลุ่มกางเกง
เอ๊ะ แล้วมีการจำแนกแบบอื่นได้อีกไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะทอส เด็กๆลองช่วยกันคิดสิคะ ว่าเราเนี่ยสามารถจำแนกเสื้อผ้าเป็นแบบอื่นได้อีกไหม อย่างตู้เสื้อผ้าของคุณครูอ๊อฟเนี่ยก็จะจำแนกเสื้อผ้านะคะ เป็นชุดใส่ไปทำงาน ชุดใส่ไปเที่ยว ชุดใส่อยู่บ้าน แล้วก็ชุดใส่นอนค่ะ เวลาคุณครูอ๊อฟจะใช้นะ คุณครูอ๊อฟก็เปิดตู้เสื้อผ้ามาแล้วก็หยิบใช้งานได้ง่ายเลย ส่วนบางคนอาจจะจำแนกเสื้อผ้าเนี่ยตามสีเพื่อความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ได้ค่ะ แล้วนอกจากเสื้อผ้าเนี่ยในแต่ละวันเด็กๆยังเจออะไรอีกบ้างคะที่ใช้การจำแนกประเภท เด็กๆกับทอสเคยไปร้านขายของกันไหมคะ
เคยครับเคยครับ ทอดเคยไปครับ ทอดชอบไปกับคุณแม่ไปซื้อขนมกับของเล่น <laughs> ส่วนคุณแม่ก็ชอบไปซื้ออาหารกับเสื้อผ้าสวยๆครับ
แล้วของเล่น อาหาร เสื้อผ้า ขนมเนี่ยวางปะปนกันอยู่ในร้านขายของหรือเปล่าคะ ถ้าวางปะปนกันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคะ
หายากแน่ๆเลยครับ <laughs> เหมือนห้องของทอดนี่แหละ <laughs>
สรุปแล้วการจำแนกประเภทมีประโยชน์ยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อ มีประโยชน์ก็คือ หยิบก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆและทอสปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สรุปแล้วเนี่ยการจำแนกประเภทคืออะไรคะเด็กๆยังจำคำตอบของตัวเองก่อนที่จะอ่านเรื่องราวได้ไหมคะลองเปรียบเทียบคำตอบดูสิคะว่าแตกต่างจากเดิมไหม การจำแนกประเภทเนี่ยก็คือการจัดกลุ่มสิ่งต่างๆค่ะตามลักษณะความเหมือนหรือแตกต่างกันหรือว่าตามการใช้งานนั่นเองค่ะ ซึ่งการจำแนกประเภทนะคะก็ช่วยทำให้เราเนี่ยหาสิ่งของต่างๆที่เราต้องการได้ง่ายแล้วก็เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยค่ะ แล้วในการเรียนรู้ครั้งนี้เนี่ยทอสกับเด็กๆเจอคำไหนบ่อยที่สุดเลยคะ
คำว่าการจำแนกประเภทครับ
คำว่าการจำแนกประเภทนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วการจำแนกประเภทเนี่ยทราบไหมคะว่าภาษาอังกฤษว่ายังไง
ทอดรู้ทอดรู้ classifying
ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเลย และหลังจากวันนี้นะคะเด็กๆอาจจะกลับไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ค่ะโดยสามารถดาวน์โหลดนะคะแบบบันทึกกิจกรรมรู้หรือยังค่ะลองกลับไปทบทวนดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยเด็กๆรู้อะไรกันมาบ้างและถ้าเด็กๆอยากจะลองฝึกเขียนที่บ้านนะคะก็สามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมอีกใบหนึ่งค่ะนั่นก็คือเขียนเป็นหน้าตาแบบนี้เลยไปลองฝึกการเขียนดูนะคะคำว่าการจำแนกประเภทค่ะ
ว้าว เดี๋ยวทอดจะกลับไปทบทวน แล้วก็ลองฝึกเขียนดูด้วยครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะทอสแต่ก่อนอื่นเนี่ยทอสกลับไปเก็บเสื้อผ้าที่ห้องให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
เฮ้ ครับ รับรองว่าคราวหน้าไม่ต้องถึงมือเพื่อนๆแน่เลย ทอดเนี่ยจะหาเสื้อผ้าง่ายแน่นอ
สำหรับกิจกรรมในครั้งหน้านะคะเด็กๆจะได้ลงมือทำกิจกรรมด้วยตัวเองเลยไปหาคำตอบกันค่ะว่าการจำแนกประเภททำได้ยังไง
น
คราวหน้านะคะ ถ้าเด็กๆมีอุปกรณ์คือกระดุมอยู่ที่บ้านนะคะ อาจจะขอยืมคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นกระดุมหลายๆแบบนะคะ ประมาณ 5-10 เม็ดนะคะ มาทำกิจกรรมด้วยกัน แต่ถ้าเด็กๆไม่มีอุปกรณ์ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูก็จะเตรียมอุปกรณ์ นั่นก็คือกระดุมมาหลายๆแบบเหมือนกัน ให้เด็กๆสังเกตแล้วก็ลงมือทำกิจกรรมด้วยกันเลย แล้วมาสนุกกับกิจกรรมในครั้งหน้าด้วยกันนะคะ ครั้งนี้คุณครูออฟและทอสต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ